ดูสิมีอะไรช่วยได้บ้างไหม ยั่วยุ
เดี๋ยวจะโดนไม่รู้ตัว
นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม MoNNoS จากช่อง MoNNoS Gaming Studio วันนี้เรากลับมาอยู่ใน game Hearthstone กันอีกแล้วนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่บอกว่าผมจะเล่น mage บ้างดีกว่า เห็นคนเล่นเยอะ ผมก็เลยไปทำ deck มา ผมก็อิงจาก deck ที่เขาแนะนำเนาะก็คือเวทมนต์ตะการตาเนี่ย แล้วผมก็ไปเปลี่ยนเป็นการ์ดที่ผมมีเพราะบางใบผมมันก็ไม่มีหรอก ผมก็เลยไปเปลี่ยนบางใบมา การ์ดก็จะเป็นตามนี้ เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะติดไว้ที่ด้านซ้ายให้เหมือนเดิมเนาะ มา มาลองดูกันเลยดีกว่าว่า ผมจะเล่นได้ไหม นี่เห็นไหม ทุกคนเล่นแต่ mage
โดนหาที่เองนะ
โอ้ ข้าพร้อมอยู่แล้ว
deck นี้เราจะไม่มีมินเนี่ยนเลย
Okay.
ดูสิว่าเราจะไปได้ขนาดไหน ผมว่ามันก็ deck เดียวกันนั่นแหละ คิดว่านะ พอเล่นผ่านมาก็เจอแต่ deck ไม่มีมินเนี่ยนเนาะอืมเงียบอีกแล้ว เจอพวกรอนานๆอีกแล้ว
เอาไงดี เอาไงดี
มา โอ้โห เจอกับเด็กเวทมนต์ด้วย
พลังเจ้าไร้สิ้นสุด
ใช้นี่ ซึ่งแล้วก็ใช้นี่ต่อ จังหวะพอดีเลย โชคดีจริงๆ หรือว่าตัวนี้จะเล่นสายไอ้นี่แน่เลยอะพลังฮีโร่เหรอ คิดไปก็เท่านั้น เจอของจริงเลยดีกว่า
Okay.
เอานี่ก่อนดีกว่า แล้วก็ไล่นี้ต่อ เรียกมังกรได้ไวแท้ อ้าว
ดูสิใครมา
มันจะเป็นกับดักอะไรนะ
ไม่ห้าวแล้วเหรอ
อืม ดีนะเนี่ย มีตัวนี้มาคอยกันไว้ ลดลายเวททั้งหมด อ่ะ หามินเนี่ยนมา ตอนนี้เราใช้เวทไปกี่ใบแล้วนะ จำไม่ได้เลย ลงมา โอเค อื้อหือ เด็กนี้คอมโบดีมาก
อย่างพวกเจ้าเหรอถึงจะเข้าใจเวทมนต์
แน่ อืม ถ้าคุณมีมังกรอยู่ในมือ ไม่มีมังกรเลย จ่ายห้าไปลงไป สองนี่ไปก่อน แช่แข็งมัน แล้วก็ใช้นี่ ตุ้ม เบาๆไปที บ่นบ่นเกินไปแล้วบ่นเกินไปแล้ว อือหือ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเสนอให้
เออนี่มา
ศัตรูเราจะต้องพินาศ
ก็ นี่อีกสักใบ ก็นี่อีกอ่ะ ดูที่มีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค เราไม่มีการ์ดแกะซะด้วย ศูนย์ ลงมา อืม ยังไม่ได้ใช้เหรียญเลยนะเนี่ย มา แสดงว่าเด็กมันเด็กมังกรเหรอ
เวลาจะหมดแล้ว
อืมกับดักสองใบ อืมดูก่อน โอเคกับดักไม่ทำงานใช้เวทได้
ใช้เวทมนต์พื้นๆก็พอ เราทุกคนล้วนมีปีศาจในตัว
โอ้ยทำไมพลังน้อยจัง การ์ดมันก็เลยเยอะกว่า อืมแต่ละใบที่ได้
พร้อมดูโชว์หรือยัง พร้อมดูโชว์หรือยัง
อืม
อืม โอ้โห แล้วก็มาเสียการ์ดเยอะในการเคลียร์ มินเนี่ยนเราเหลือบอยเดียวพอละ
อืม
โอ้โห อืมน่าจะ แต่ก็ตอนแรกเผื่อกับดักอะเนาะ
ทำแบบนั้นไม่ได้
โดนอัดพลังฮีโร่ทีเดียวจบเลย
อย่างพวกเจ้าเหรอจะเข้าใจเวทมนต์
พวกมันไม่ทันรู้ตัวแน่
แพ้แน่เลย
ข้าเอง อ้า
โอ้ใช้เวทใส่ไม่ได้ บ้าบอสิ้นดี
นั่นไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกต้อง
เจ้าปรารถนาพลังใช่ไหม
โอ้โห การ์ดหมดเด็กแล้ว
การ์ดใกล้จะหมดแล้ว
โอ้โห
การ์ดข้าหมดแล้ว เจ้าชนะแล้ว
มาลองอีกสักตา
เอลูนมอบพลังให้ข้าโปรดหาที่เองนะ
อาจจะเป็นเพราะเรายังไม่รู้จักการ์ดนี้ดีพอเนาะ มองโลกในแง่ดีไว้ มามามา คือการ์ดเด็ดๆมัน มีทั้งหลายใบที่เราไม่มีเนี่ย ซึ่งมันเป็นการ์ดเหมือนการไม้ตายของเด็กเลยด้วย แต่ช่างเถอะเราได้เปลี่ยนเป็นการ์ดที่เราคิดว่าน่าจะดีแล้ว มาลองดูกันดีกว่า ตอนนี้ขอแก้มือหน่อยนะครับ คลิปนี้จะแพ้รัวๆเลยไหม มาดูกัน เพิ่งจะแรงเก้าแล้วเนี่ย โอ้ มาแล้วจึง อืม ใช้กับดักเลย อืม อืม จัดไปเลย
ข้าคือเกล็ดคุ้มกายท่าน เจ้ามังกร
ได้อยู่ เลือดห้าพอดี ไม่ขาดทุน
อยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่
ไม่ damage นิดเดียว อืม ก็ยังเหลืออยู่นะ นี่ไงตรงนี้ไง นี่ละกัน เก็บไว้ ยังไม่รีบใช้ เก็บไว้ก่อน
มันจบแล้ว เจ้าเป็นฝ่ายชนะ
อ้า ว พอจะนึกจะจบก็จบเลย ง่ายดีเนาะ ผมว่าผมขออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะ มา ตานี้ขอแบบไม่นับแล้วกัน
จีน่ะพบกับ
มา เจอชาแมน
โดนหาที่เองนะ
ตานี้เราจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน มันเล่นเด็กอะไรเนี่ย คงไม่ใช่คำรามมั่วๆใช่ไหม อืม เอานี่ก่อนละกัน
เปลวไฟแห่งความแค้นสว่างไสว
นี่ เกมเร็วปะเนี่ย อืม เคลียร์มอนไปก่อน แป๊บนึงนะครับเสียงดนตรีเหมือนไม่มีเลย คือกดยอมแพ้ไป อันนี้ไม่เสียงหลัก อ๋อเสียงเพลง โอเค น่าจะดีแล้วละมั้ง มินเนี่ยนมา ไม่มี การ์ดมีอยู่เจ็ดใบ โอเคแปดเก้าตาหน้าจั่วได้อยู่
เสร็จแล้ว
เอาแปดเหรอ
อืมเอายังไงดี
อืม เอายังไงดี ไม่ ควรจะต้องเคลียร์ไปก่อนดีไหม ไม่งั้นมินเนี่ยนมาได้เต็ม ไปหมดแน่ จัดไปก่อน อืมอันนี้น่าสนใจนะ มันไม่มีเวทมนต์เลยเหรอ
พลังจากความว่างเปล่า
เนี่ย จะได้ใช้เวทมนต์แล้ว
เปลวไฟแห่งความแค้นสว่างไสว
ก็ยังไม่ใช้ เด็ก ถ้าไล่หนึ่งก็เนี่ย สี่นี้ไปก่อน ก็นี่ต่อ การ์ดยังไม่เกิน โอเค ถ้าเด็กแบบเนี้ย ถ้าเราเคลียร์การ์ดหมดมือได้ คอมโบมันก็จะหมดเนาะ โอ้โห
ลองนี่สิ
โอ้โห สุดยอดจริงเลย จ่ายห้าจัดนี่ไปก่อนหนึ่งตัว ก็ อืม
แบบนี้ดีไหม
จะไม่ทันการเอานะเนี่ย เพราะอันนี้ก็เก้าแล้ว
เล่นได้เยี่ยม ดูซะ เสร็จแล้ว
โอ้โห สิบเอ็ดแล้ว damage สิบสาม บ้าบอสิ้นดี เคลียร์มอน เคลียร์มอน อืม ถ้าเราจ่ายสี่
อืม
จัดนี่ไปก่อน อืม ดูสิ จะมีอะไรช่วยได้บ้างไหม ยังพอได้อยู่
เสร็จแล้ว
ยังพอได้อยู่ แกเป็นมีจู่โจมด้วยใช่ไหม อือหือ
พลังเต็มนั้นพร้อมสู้
ดูสิ มีอะไรช่วยได้บ้างไหม ยั่วยุ
เดี๋ยวจะโดนไม่รู้ตัว
นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่
เสร็จแล้ว
โอ้ย
อัดพลังเต็มนั้นพร้อมสู้ อัดพลังเต็มนั้นพร้อมสู้
คงไม่มีใช่ไหม
ข้าลงมาจากยอดเขาข้าลงมาจากยอดเขา
มานาไม่พอแล้ว
เลือดเหลือสอง จะรอดไหมเนี่ย
เล่นได้เยี่ยม
แต่ว่าอย่าบอกนะว่า
เราชนะแล้วสหาย
โอ้ย หืดขึ้นคอมาก เกือบไปแล้วนะครับเล่นเอาใจหายใจคว่ำไปหมดเลย ก็เช่นเดิมนะครับผม เด็กนี้ ก็ลองสร้างขึ้นมาเพราะเห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วดูน่าสนุกดี ก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากให้เล่นเด็กอะไรอ่ะ ก็ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ